ฮัลโหล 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 สบายดี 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 พ่อแม่พี่น้อง คือเก่า ป้องอก ป้องปาย ป้องเหงา ป้องกอ <coughs> ພົບມາພໍ້ກັບສີນົນບ້ານນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຄືເກົ່າຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທົ່ງຢູ່ທ່າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ສີນົນບ້ານນາພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເອີຍ ຢູ່ທົ່ງຢູ່ທ່າຄືເກົ່າ. ກະເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍຫັ້ນລະ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตามໃຫ້ບ່າວສີນົນບ້ານນາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນກຳລັງແຮງເຊຍແຮງໃຈໃຫ້ສີນົນບ້ານນາ ມີແຮງສູ້ຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີກຳລັງອົກກຳລັງໃຈເຮັດໄປ. ມື້ນີ້ກະຊິມາພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງຍາມແລ້ງພີ່ນ້ອງ <laughs> ຍາມນາຍາມແລ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຍັງ ຊິມາເຮັດອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເພິ່ນຊິມາພາພີ່ພານ້ອງມາສອນຮວກພີ່ນ້ອງ ລູກອອດພີ່ນ້ອງ ລູກອອດພີ່ນ້ອງ คนไทยเขาเรียกว่าลูกอ๊อด แต่เราเรียกว่าลวก นั่นบ่แม่น ฮวกว่าซั่น บ่แม่นลวก ถ้าลวกก็ลวกผักลวกหญ้า มันจะได้บ่ลูกกบลูกเขียดพี่น้องเอ้ย บ้านไฮ่บ้านนาพี่น้อง กินจังซี่ละพี่น้อง มันสิได้จักโตบุนี่ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแดดๆ ฮ้อนๆ ระวังเด้อ ยันน้ำ ยันเปิดได้ลอย
อย่าเพิ่มไปที่แม่ห้วย
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เอาไว้เกลือน้ำผงไว้นะ นี่ นี่ เออ สองแม่ลูกพี่น้อง สองแม่ลูก สองแม่ลูกสอนพี่น้อง มันสิได้อยู่บ่ ลัดเบิ่งทางหน้าพี่น้อง ลัดเบิ่งทางหน้า น้องน้อยๆ ฝนบ่ตก ฝนน้องเอ้ย น้ำค้างแต่ฝนชุดก่อน มันสิมีให้อยู่บ่บุ อันโตฮวกนะพี่น้อง แดดบ่ยอมใส่หมวกพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ยอมใส่หมวก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งขี้ตมขี้บวกพี่น้อง ได้เปิ้บาดนี่ เอาหน่ะเบิ่ง เห็นแต่กะปูบ่ที่แน่ๆ นี่คือดา โอ้ย มันอ่อนเด้นั่น นั่น ก็เขียดนังสานี่นะ เขียดนังสา กับโอ้โห พี่น้องเอ้ย แต่ฮวกกับเขียดนังสา กับขี้โง่มันไม่ได้ซ้ำอันนั้นนะ พวกนั้นนะ โอ้ย ใจอะไรแต่เขียดเนาะ ไม่ได้ซ้ำโหนะ สาวมันร้อยหลังดู ไปพาย โอ้ เอากันเอาได้หมดก็ได้หลาย อันเขียดดูไม่กินบ่ยำในเขียดนี่นะ
จะได้กินไหม
เออ กำลังเศร้าพี่น้องมันแดดมันร้อนวุ้ย 3-4 โมงแลงแล้วแต่ว่าอย่างแดดอย่างแดด
อ้ยา
แดดกระดอก
โอ้
นี่ไปซ่อนมาใช่เลยสาวนี้นะ ได้แมงตับเต่าตับเต่าละ
น้องดุม
นี่ได้แมงตับเต่ากับ กระปูพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอาเร็วๆไม่เอาเร็วๆ
กระปูพวกเขียดพี่น้องเบิ่งเขียดลายเด้ เขียดนางสาเฮ็ด ชวนเอ้าแต่ไม่ห่างห้ามออกคือเก่าได้แต่ว่า เขียดนางสาลูกเขียดเปิดแต่ว่า กระปูนี่ละ เขียดนางซ่าเขียดนางซ่าจะเอิ้นว่าเขียดแมงเพื่อสีดำๆนี่จ้ะ
แม่
ผู้เขียดลายได้พี่น้อง เขียดได้บ่แม่นว่าเขียดได้พี่น้องเขียด
โอเค มันจะแมงตะเต้านี่
หรือว่าเขตพี่น้องผู้ไทยว่าเขต ผู้ไทยนะของท้าเอิ้นว่าเขตห้องว่าเขตแมงตะเตาลูกทางหลังแล้วเป็นแต่ช่างไทยแมงตะเตาเพิ่นว่านี่
อย่าเอาลงแล้วลูกนะ
โอ้กินก็กินขี้งัวแล้วพี่น้องขี้ควายหั่นแหละเอ้ยเหม็นหุยหุยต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 ุย
แล้วสรุปแล้ว
แก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็วเร็วมันยังอยู่นี่แม่ ไม่รู้แมงตะเต้า แมงตะเต้าลูกข้างล่าง เส้น แมงตะเต้า
โอ้ยแดดถอดไถหนาพร้อมพี่น้องหาโหหาเห หาหวกไปน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยได้เขียด เขียดนังสา หาน้องเลยอีบัดนี่ หมดแล้วไหมหมดนำเลยไหม
แม่แม่
ช่วงนี้ช่วง เอาไว้อยู่กับทั้งพี่ ช่วงโควิดพี่น้อง บ่วิดกับย่ามมันพี่น้องย่ามมัน ย่ามแต่สิหาหวกหาหยังพี่น้อง เฮ็ดบ่ออกก็หาหวก ชีวิตบ้านนาวิธีบ้านนากินจังซี่ละพี่น้องเอ้ยกินเขียดกินหวก กินไปจังซี่ละชีวิตบ้านนอกคนบ้านนอกพี่น้อง คนบ้านนอกบ่แม่นคนนั่นคนบ้านนอกเฮากินไปจังซี่ละ <coughs> ซ่อนกลับอีบ่ เอามาซ่อนมาแล้วก็เอารับกับลำอีบ่มันจะได้ มาแล้วล่ะกับลำกับบางอีเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมันจะได้หรือไม่ได้
ถูกไปเลย
ผู้ถือกระทังกับผู้น้องกาซีนอนบานนาพี่น้องเอ้ยถือกะถังถือกะถังพี่น้องเอ้ย <coughs> เอามาแล้วกลับมาลำมันจะได้อยู่ไหม ซ่อนมาแล้วซ่อนกลับลำเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยได้อยู่บ่ดี ได้อยู่บ่ดี ที่แน่ๆก็ถือมันบ่พลาดก็คือขี้บวกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวมันบ่พลาดขี้ต้มหั่นละพี่น้อง บ่ได้อื่นดอกมีแต่เขียดกับขี้ต้มมันแหละพี่น้องเอ้ย
ไม่มีอะไร
เปลี่ยนสำเนียงก็จังหน่อยพี่น้องสำเนียงเล็กอันนั้นอยู่ เพราะว่าผู้ไทยพี่น้องผู้ไทยแล้วเปลี่ยนสำเนียงก็ได้พี่น้อง ใส่คำว่าลาวว่านี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ใส่บอก
ว่าเป็นจังไดก็ได้ มันก็หยอกดงๆได้เขตนะมันอันนั้นได้มันก็หยอกหามันดีได้
ข้าวดียาแต่มันดีหุ่นได้ดิ
มันก็หยอกดงเอา
แต่ว่าปีมันเหนียว โอ้ยกีโบไอ้เนี่ย โอ้ยแมงตะเต่าบินไปลูก
แมงตับเต่าออกลูกทางหลังเป็นแต่ช่างแต่แมงตับเต่า
โอ้ยผมลอง
แดดอดีเราก็มีเชื้อโมเสื้อเห็นเหงามันมาคำในแห้มปั่นไปเลย ลูกสาวพี่น้องลูกสาวกกพี่น้องเอ้ย ผู้ทำบิดนะเขาเอิ้นลูกสาวกกพี่น้อง แดดก็บ่ยอมใส่หมวกพี่น้อง
โอ้ย
หมวกก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
เรียกไปภายนอก
สีผิวก็ได้แนวพอพี่น้องเอ้ยสีคุ้มมุมคุ้มมุม
ไปละ
8-9 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นผู้สาวน้อย ได้สำนีแล้วพี่น้องได้สำนีพี่น้องได้สำนี
เบิ่งน้องใหม่อีก
ไปเบิ่งน้องตัวละอีบาทนี่นะจะได้น้องเสือ
เป็นตัวสีข้างด้วย
จอบังน้องอื่นดิพี่น้องมันจะได้รุ่นมีได้ เฮียอะไร แกหละหละไปจอบังน้องอื่น มองอารกตัวน้องจะได้อีรุ่นมีได้นำรุ่นมีได้พี่น้องเอ้ย
ถามมาหาว่าเห็นอะไรอยู่
เบิ่งจะได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยมีน้ำอยู่บ่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มีน้ำอยู่พี่น้องมีน้ำอยู่ โอ้น้ำลายกว่าตัววางนั่นอี น้ำลายก็น้องตัวนั้นเมื่อกี้ตัวนั้นตัวนี้นะ ไปแต่ได้ต่อได้แต่น้ำได้หลงขี้โบหลงน้องนำเป็น
มาเลย
เอาไทยออกมาถึงเรือบาทนี่ไทยว่าสันพายทางเรือบาทนี่
พอลงดื้อ ยังไม่พอลง
หลอกมึงน้องตัวนี้พี่น้องเพิ่นจะย่านย่านเด้ เพิ่นย่านหน้านำนี่เพิ่นมีเคยลงไปเลย ไปอยู่ทางข้างร้อยอยู่ข้างคือแม่นะ อยู่ทางข้างเอาเพิ่นย่านหน้านำเพิ่นว่าเพิ่นมีกล้าลงไปเลยก็มีเป็นเพื่อดอแต่ว่า
ยิ้วนะมือกล้องนะ
มือกล้องหิ้วคู่ไปลัดทางหน้าพี่น้องเอ้ย หิ้วคู่ไปลัดทางหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้ซำใด
เอาก็อย่างนี้มันดีนะเขาเอาไม่เจอมันได้ก็ได้
แม่ยกเลยพี่น้องยกเอาได้ยะ เสียงเปิ้น เฮ้ยมันทุนะทุกกระปุกทุกกระโปะ ได้เยอะ ได้ตัวน้อยพนบ่ได้มีตัวใหญ่จำพี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่คือหันซ้ำน้องน้อยซ้ำ มันน้องกว้างมันมีได้ มันน้ำมันมีโหมคือน้องน้อย เอาเยอะหน่อยนะ น้อยมีเอาเผื่อพี่น้อง น้อยแล้วบ่เอาพี่น้องเอ้ย
เอาไปพุ่นอย่าเอ็นอย่างนี้นะ เออ
ปีนหลังพี่น้องปีนหลังบ่มีน้องเสียใหญ่ผมบ่มีคือน้องน้อยใช่พี่น้องเอ้ยบ่มีเขียดซ้ำ ปีนขึ้นมาให้จังเด้อันนี้ก็ดีเขียดปีนขึ้นทางพี่น้องเขียดปีนขึ้นทาง
ไปย่างไป พุ่นย่างไป
คอยยางเด้อคอยยางเด้อยันเหยียบเด้อ แดดห่อนก็เลยกระดอกพี่น้องเอ้ย ลองลมได้ พายมาตัวนี้ไหมนะพายมากับข้างตัวนี้ พายตัวนี้ไหมนะ เป็นจีพายไปเลยพี่น้อง เฮ็ดหนังสือส่วงบ่ได้เฮ็ดหนังสือ
ไปเลยนะไปหอดจังหวัดเลยนะ
พายไปเลยบ่ได้ฮอดจังหวัดเลยพี่น้อง เบิ่งอีกเบิ่งอีก ถือถังไปรัดสก่อน โอ้เก่งเก่งเก่งเขียดนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นกระทัง
ถ้าพี่ไก่ยังน้อยคือกัน
ว้ายังน้อยพี่น้องยังน้อยยังน้อย น้องนี่บ่เป็นพ้นพี่น้องเอ้ย ปล่อยซะหาลงให้มันเติบ ลงให้มันใหญ่ซะ จะค่อยมาเก็บเอาไปกรีน มันไม่ใหญ่นะมันยังเล็กอยู่ เรื่องหลังอึ้งๆนะ ยังเสียงยังพี่น้องอึ้งอยู่ในกระทังเลยพี่น้องเอ้ย เอือเอืออยู่นี่ ท่านผู้เบิ่งเอ๋ยท่านผู้เบิ่ง
เอาน้ำใส่ดู
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งมันเขียดน้อยนี่พี่น้องมันเบิ่งเขียดน้อยเนี่ย มันเขียดน้อยมันบ่มีเขียดใหญ่นี่พี่น้องโอ้มันเต้นดงๆเต้นสูงขนาด
นี่แม่เอาแม่ตัวนี้
หวกพี่น้องลูกออดลูกออดลูกออดน้อยลูกออดน้อยน้อยกระดอนพี่น้องเอ้ย เอาย่าหน่อยกระดอน โอ้มันน้อยพี่น้องมันน้อยนี่
ไปละ
เขียดนางซ่าบ่หรือเขียดอีหยังเอิ้นจักได้เนาะเอิ้นว่าเขียดนางซ่าแต่จักเอิ้นว่าจังได แม่นำใส่เนาะ
ไปปล่อยมัน
บ่มันไปได้พี่น้องบ่มันไปได้ฝนฟ้ายังบ่ดีไปได้พี่น้องเอ้ย ฝาเบิ่งพุ่นละพี่น้องบัดที่ฝนฟ้าดีพุ่นละว่าสิได้ล่าฉันได้พี่น้อง มันจะปีนจะล่างจะยับมือแล้วบาดนี้น้องน้อยสองน้องน้อยได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง นี่สองน้องน้อยก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องค่ำๆแล้วตะเว้นสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้แรงพี่น้องพอได้แรง พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย